ต๊อด ปิติ เต้ ภูริต สุดเศร้าสูญเสียบุคคลสำคัญอันเป็นที่รัก เป็นอีกหนึ่งตระกูลใหญ่ที่ใครๆก็รู้จักเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะสำหรับตระกูล ภิรมย์ภักดี ที่ล่าสุดเกิดเรื่องราวไม่คาดคิดขึ้นมาเมื่อทางด้าน ต๊อด ปิติ สามีของนางเอกสาวนุ่น วรนุช และทางด้าน เต้ ภูริต ได้ออกมาประกาศข่าวเศร้าผ่านทางอินสตาแกรมถึงการจากไปของคุณย่า โดยทางด้านหนุ่มต๊อดนั้นก็ได้เผยว่ารักย่าตลอดไปครับ และบอกว่าเจอเพื่อจาก จากเพื่อเจอ ขอบคุณย่าที่เลี้ยงและดูแลสั่งสอนผมเป็นอย่างดี ขยันอดทนและเป็นคนดี ผมจะนำไปปฏิบัติอย่างดีที่สุดครับ ต๊อดรักและคิดถึงย่าเสมอครับ ในขณะที่ทางด้านเต้ เผยว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับย่า หลับให้สบายนะครับผม และบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องไม่มีใครปรารถนาจะให้เกิด แต่ก็ไม่มีใครหนีมันไปได้ ย่าจะอยู่ในความทรงจำที่ดีของพวกเราตลอดไป รักย่ามากนะครับ ท่ามกลางคนในวงการบันเทิง และชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความเสียใจกันจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ขอร่วมแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ